สวัสดีครับ ผม ElfDevilJRO นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการทำคลิปเอา Magic Ultimate นะครับ ไปเล่น War Town นะครับ ก็จะจัดของนะครับ เป็นของที่ผมเล่น War เลยนะครับ ผม War อย่างไงผมก็จะจัดของมาอย่างนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นของที่ผมเอาไว้สำหรับลง War นะครับ ในวันเสาร์ทุกๆเสาร์นะครับ ก็จะจัดไอเทมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการลง War นะครับ ก็ stop แล้วก็หยุดดูก็ได้นะครับ เป็นไอเทมประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ก็ magic status มันก็ธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ ผมเพิ่งหน้าบอลนะครับ ก็ชัดชาแล้วก็ 2 ส่วน Holy Dragon นะครับ หลังก็เป็นหลัง Legend ตัดดีๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ก็status ก็บิวออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะไปเล่น War Town ให้ดูกันเลยนะครับ ก็คลิปเมื่อวานนี้เป็นดาบเอ็กคาลิเบอร์ใช่ไหมวันนี้เราก็จะเอา magic นะครับไปเล่นให้ดูกันนะครับ ก็เน้นเป็น SP เนาะ SP 12K นะครับ โอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เล่นให้มันสนุกสนุกนะครับ ไปเราไปลุยกันเลยนะฮะ โอเค ลงสีแดงนะครับ ก็ magic นะครับ มันเป็นเซตที่ประโยชน์มันเยอะมากนะครับ ไม่ว่าเราจะเล่นอะไรเราสามารถถือได้ทั้งเผาทั้งตีป้อม ทั้งกันบ้านทั้งบุกมันได้ทุกอย่างนะครับ เซต magic ก็คือซื้อมาเซตเดียวก็คือคุ้มเลยอะ่ะ ซื้อมาเซตเดียวแม่งก็ใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับการลง war ไม่ว่าจะเป็นบุกกันแล้วก็ทำลายเสานะครับทำลายเสาเนี่ยมันอาจจะ drop ลงไปหน่อยนะมันจะสู้พวกโล่พวกดาบไม่ได้นะครับ แต่มันก็ลองมาจากโล่จากดาบนะครับสำหรับ damage magic นะครับก็ถ้าคีนี่ก็คือโล่ดีๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปอีเสาให้ดูก็ได้นะครับ เพราะว่าคนมันยังไม่ค่อยเข้ามากันนะครับ เข้ามาน้อยเดี๋ยวผมจะลองไปอีเสาให้ดูก่อนนะครับว่า magic นะครับมัน magic ultimate เซตนี้นะครับ E 5,000เนี่ยมัน E เสาเข้าประมาณไหนนะครับ ถ้ามันคีแล้วก็ไม่คีเนี่ยมัน E ลูกแก้ว E เสาเข้าประมาณไหนเดี๋ยวผมจะลองไป E ให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอ mana มันเต็มหน่อยเนาะ 12K เอง 12K มันก็แป๊บเดียวแหละเต็มนะครับ คนไม่ค่อยมานะครับ ตอนนี้ก็โอ้โห เป็นเวลาอยู่6โมงเนาะ6โมงนี่ปกติคนจะเล่นเยอะมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าคนไปไหนนะวันนี้ โอเคไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไปทดลอง damage เสาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาดูดนี่แหละ เอาดูดนี่แหละไป E เสานะครับ เดี๋ยวเอาดูดนี่แหละไปลองไป E เสานะครับ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเก็บตีเสาก็ได้ ถ้ามันจะแรงมันก็แรงของมันอยู่แล้วนะครับ โอเค ผมไม่ได้เปิด 2 จอนะ ถ้าผมแบบไม่เห็นอะไรยังไงก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าผมไม่ได้เปิด 2 จอเล่นนะครับ เวลาอัดคลิปอย่างเงี้ยผมต้องเปิดจอเดียวนะ เดี๋ยวผมจะอีลูกแก้วให้ดูนะครับ นี่นะ ถ้าคีมันจะเข้าประมาณไหน เดี๋ยวดูก่อนมันเป็นลูกแก้วอะไรวะ อันนี้เป็น A นะครับ เห็นไหมคีมันก็เข้าเยอะอยู่นะ ถ้าไม่คีมันก็เข้าน้อยอ่ะ เข้ากระจิตเดียวเองอ่ะ แต่ถ้ามันคีมันก็จะเข้าแบบมันก็พอได้อ่ะ เออ อันนี้มันไม่คีเลยนะครับ เท่าที่ E ไปเมื่อกี้นี้มันไม่คีเลย ไม่คีเลย แรงจังแรงก็บ้าแล้ว ไม่คีเลย <laughs> ไม่คีเลย แรงก็บ้าแล้ว <laughs> นะครับ ก็อย่างที่เห็นไปนะครับ ถ้ามันไม่คีมันก็เข้ากระจิ๊ดเดียวอ่ะกระจิ้วหลิวอ่ะเราเอาไปอีคนดีกว่านะครับ แต่ถ้ามันคีมันก็คือ damage เสริมที่ว่าสามารถทำลายป้อมทำลายแก้วได้โอเคมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปเก็บตีเสาก็ได้ เก็บตีเสาก่อนเดี๋ยวเก็บตีเสามานะครับเผื่อมันจะอีแรงกว่านี้ไปหน่อยก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวลองไปอีให้ดูใหม่อีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับ damage ว่าอีเสาเข้าไหมใช่นะครับ คนน้อยจังปกติคนมันจะเยอะนะ คนจะเยอะกว่านี้อีกโหเล่นกันมันอะปกติคนเยอะมากครับ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าคนไปไหนนะครับ เขาเล่นอีกวอหนึ่งหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมเข้ามาวอผิดวะก็ถูกแล้วนะ เข้ามาวอหนึ่งแล้วนะ แต่เมื่อกี้ได้เห็นวอสองอยู่นะเขาอาจจะย้ายไปวอสองกันก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน เขาถือเผามาผมกลัวว่ะ ดาบยกนี่มันเป็นเซตที่เกรียนนะครับ ก็อยากจะหลบยังไงก็ถ้ามันยกขึ้นมาได้แล้วก็ไม่ต้องหลบนะครับโดนมันอีตายนะครับ โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะ เซตของผมเนี่ยมันไม่ได้เป็นเซตที่อีแรงนะครับ ที่จัดมาเป็นเซตที่เหลาเสาแรง มันเป็นเซตที่เหลาเสาแรงมากแรงแรงเลยแหละ เพราะว่า cri damage มันเยอะนะครับ แล้วก็ critical มันก็โอเคนะ เดี๋ยวผมจะไปลองอีให้ดูอีกสักทีหนึ่งนะครับสำหรับอีแก้วนะ แล้วก็มันจะยุบเยอะกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่มาแล้ว ปรับ ก็ยังเท่าเดิมอยู่มันก็ไม่ได้ยุบเยอะเลยนะเนี่ย ถ้ามันคีมันคีหน่อยเถอะโอ้โหคี40กว่า มันจะไม่คีเลยเหรอ คุณพระ โอ้ มันไม่คีเลยอ่ะ จริงๆมันไม่คีเลยนะครับที่เห็นมาเนี่ยมันไม่ค่อยคีเลยนะครับ มันลดไปแค่ครึ่งนึงเอง ครึ่งเดียวนะครับกระจิ๊ดเดียวเอง โอเค พอแล้วสำหรับการอีลูกแก้วนะกูอายเขาไม่ใช่อะไรเลยมาอีอย่างนี้กูอายเขานะครับ โอเค เราเริ่มเล่นกันได้แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงก็ระวังดาบยกก่อนนะครับผมไม่ค่อยอยากบวกกับดาบยกเท่าไหร่นะครับ บวกกับดาบยกแล้วรู้สึกว่าตัวเองจะตายตลอดเลยนะครับ มันยกไวนะครับไม่ใช่เลยนะที่จะไม่บวกกับมันคือมันยกไวครับโอเคแล้วคนมันเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอเล่นกันเลยนะครับ ว่าเราจะเล่นได้ดีสักแค่ไหนนะครับสำหรับเมจิกเซตนี้นะครับ เรามี mana 2-3ทีเนี่ยเราต้องวิ่งแล้วนะครับ ปกติมีแค่2ทีเราก็วิ่งได้แล้วนะ ดูเลื่อยมันไปอีเสาเห็นปะเลื่อยยังอีเสาแรงกว่าอีกถ้ามันคีมันก็แรงหมดแหละ แต่ว่ามันไม่คีไง มันอีแล้วมันไม่คีมันอีแล้วมันแบบไก่กาไปหน่อยนะครับ อายเลยกู <laughs> โอเคเดี๋ยว3ทีแล้วผมจะไปอีละจะไปวิ่งไปยกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะโดนล็อกหรือเปล่านะ เอาใหม่ไว้กูไม่ยอมมึงต้องคีดิ เนี่ยเห็นป่ะมันคีแล้วมันคีมันจะแรงหน่อยนะครับ เห็นป่ะอันเนี้ยถ้ามันคีมันก็จะแรงอย่างที่เห็นเลยเห็นป่ะผมเหลาแก้วนี้ให้แตกๆไว้ก่อนเห็นป่ะมันเหลาแรงนะซูโม่ด้วยแล้วก็โอ้โหคีมันเยอะ โอเคมันแตกละไปแล้ว พอนะครับ นี่ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับอีเสาแตกแล้วเราเสาแตกเรียบร้อยเสาแรกแตกไปแล้ว ต่อไปก็น่าจะโดนล็อกแล้วแหละเราอะ เราน่าจะโดนยิงโดนอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่า กดคิ้วหลบรัวๆไป น่าจะโดนยิงอยู่นะถ้าลุกขึ้นมา เป็นไงบอกแล้วว่าโดนยิงก็โดนดิ เขาถือการทุบมานะครับเขาจะถึกหน่อย เขาถือการทุบเนี่ยมันจะเพิ่มป้องกันนะครับ โอเคตายแล้ว โดนยิงเรียบร้อยแตก เขาเอาดูดไปแล้วนะครับต่อไปเราต้องระวังแล้วเราต้องระวังนะครับถ้าเขาเอาดูดมาอย่างนี้เขาสามารถยิงหลอยเราสามารถดูดเราได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับ Overload เนี่ยเพราะว่ามัน E ไวมากนะครับในการเคลียร์เสาเคลียร์บอร์ดอะไรพวกนี้มันไวนะครับ เสียวจังเลยอ่ะ เราไปกันบ้านก่อนผมเห็นเขาวิ่ง เข้าบ้านเราไปตัวนึง เขาเป็นดาบยกเขาอาจจะยกเราก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะยกเราไม่ตายนะถ้ายกจริงๆขึ้นมา นี่เป็นไงยกเราแล้วน่าจะไม่ตายแล้วเราถึกอยู่นะเห็นปะ เราถึกแบบถึกเลยอะถึกน่าเกลียดอะยกต่อนะครับยกต่อไม่รอแล้วนะเนี่ยเราถึกน่าเกลียดนะไม่ถึกธรรมดาต้องบอกว่าถึกน่าเกลียดนะครับสำหรับเมจิกเซตนี้เพราะการ E มันเยอะครับเยอะมากเลยแหละ บอกว่าเยอะมากก็ว่าได้นะครับการ E มัน 6,000 กว่านะครับมันก็ไม่ถึงกับเยอะอะไรมากมายแต่มันก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งนะครับ คนมันน้อยๆเนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นให้ดูกันแบบหนุกๆหน่อยนะ ยกได้อยู่นะเนี่ย ยก เอ้ยได้อยู่เราไม่ได้เผานะครับเราไม่ได้เล่นเผานะเดี๋ยวเราจะโดนเขาเกลียดไปมากกว่านี้นะครับเราเล่นประมาณว่าไม่ต้องเผาก็ได้นะครับ เหมือนมึงเก่ง <laughs> ขำๆครับเล่นขำๆ เราไม่ได้เล่นเผานะครับเราเล่นแบบไม่เผานะถ้าเราเล่นเผาเนี่ยเดี๋ยว มันจะมีคนหัวร้อนแล้วทีนี้แล้วก็จะเริ่มล็อกแล้วทีนี้เราก็จะซวยนะครับเราก็พยายามไม่ต้องเล่นเผาก็ได้เรามารีวิว E ให้ดูแล้วกันนะครับก็ถ้าเห็นผมไม่เล่นเผาก็ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวแม่งโดนเกลียดอีกผม <laughs> แค่นี้เขาก็เกลียดกันทั้งเซิร์ฟแล้ว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจะมาไป E เสานะเราเป็นตัว E เสาก็ได้ป้องกันบ้านก็ได้มันอยู่ที่เราเราจะรีวิวหรือว่าจะบิวเมจิกเซตนี้ไปทางไหนนะครับ เห็นไหมเขาเล่นเผาใส่เราแล้วเราอาจจะต้องเล่นเผาก็ได้นะเนี่ย โอ้ยโดนยกหูดงตีนชัดๆกูเข้ามาทำไมเนี่ย มาน้ำหมดเลยกูวิ่งมาทีเดียว ดงตีนชัดๆเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ วิ่งเข้าไปยินดีต้อนรับสู่ดงตีนจ้า แทบดับนะครับวิ่งเข้าไปทีไม่แทบแหละถ้าวิ่งเข้าไปก็อีกกว่านี้ก็น่าจะดับอยู่นะครับ อันนี้ผมเสียวเขาเหลือเกินเลยเขาน่าจะวิ่งมาอีเราอยู่นะแต่ดูดไม่มีอยู่ที่ฐานเราเลยเราไม่น่าจะใช้ดูดได้นะครับเราวิ่งไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนน่าจะโดนลุมอยู่ อุ้ยกูโดนแล้ว น่าจะโดนหนักด้วย เรียบร้อยแตก ตายไหมเนี่ยไม่ตายว่ะถึกอยู่ โอ้ยถึกก็เฮียแล้วถึกก็ตายเหอะอย่างเงี้ย <laughs> นะครับเราไม่มีมานานะเราไม่มีมานาที่จะ E หรืออะไรนะเราก็จะได้แค่ลงดีนะครับว่าเราเป็นซูโม่เราสามารถมั่วได้ด้วยนะครับเราก็อย่าไปซีเรียสนะครับเรา E แล้วก็มั่วได้นะครับมั่วๆไปขำๆนะครับเล่นๆไปนะ โอ้โหโดนเผา โอเคได้อยู่ได้ทุบมาแล้วเราอาจจะต้องเล่นทุบก็ได้โอ้โห overload ยิงแรงนะครับ overload ถ้ามันติดคีเมื่อกี้นี่มันคี2ทีนะมันโดนเราทีแรกเราก็โดนคีอีกทีนึงนะครับเรียบร้อยแตกเลยนะครับ อุ้ยเราก็สกอร์ไม่น่าเกลียด7 4ไม่เป็นไร เล่นหนุกๆนะครับ ไปต่อกันเลย เอาการทุบก่อนนะครับเสียวเหลือเกิน โดนอยู่นะเนี่ย อีดักไม่ให้เขามานะครับถ้าเขามาเนี่ยเพื่อนเราซวย โดนยิงตัวเดียวตายด้วย <laughs> ตัวเดียวก็โดน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราต่อไปจะไปอีเสาใหญ่ให้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งไปอีให้เสาใหญ่ให้ดูแต่ไม่รู้ว่าจะโดนอีล็อกดักก่อนหรือเปล่านะครับถ้าโดนล็อกดักก่อนไม่น่าจะไปถึงนะครับ ก็มีคนมาเล่นเยอะอยู่เยอะอยู่ไม่น่าน้อยเลยพอได้อยู่นะครับ เราอาจจะโดนอีเผาก็ได้เดี๋ยวผมรอดูเสียงก่อนนะฟังเสียงเอาไม่ได้เปิด2จอต้องฟังเสียงเอา ม้วนหนึ่งตลบ ดูนะถ้ามันคีมันก็จะแรงอยู่นะครับเนี่ยถ้าคีก็ครึ่งหลอดอยู่เห็นไหมเกือบครึ่งหลอดนะถ้ามันไม่คีมันก็จะเบาหน่อยนะครับ เหลาหน่อยเหลาหน่อยเพื่อชัยชนะของทีมเพื่อชัยชนะของทีมใช้ท่าในตำนานเหลาหน่อยเว้ย เหลาหน่อยเหลาหน่อยโอ้ลงดีแรงกว่าว่ะลงดีว่ะ ลงดีแรงกว่า เหลาเสากูเกรียนโคตร โอเคนะเราต้องขอหลาอีกทีได้ปะ <laughs> ไม่ได้เขาเตะเราตายก่อนนะครับโอเคไม่เป็นไรเราก็ทำ damage เสาให้มันเกินมาแล้วยังพอได้อยู่แต่ก็ถ้าโดนดาบเอ็กคาลิเบอร์เขาเนี่ยไปอีนะครับก็น่าจะ ลดเยอะอยู่นะครับเสาเราเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปกันบ้านแล้วต่อไปหน้าที่ผมคือต้องกันบ้านให้อยู่แล้วทีมจะได้ชนะนะครับ ถ้าผมกันบ้านไม่อยู่นี่แพ้นะครับเพราะดาบเอ็กคาลิเบอร์อีแรงมากนะเสาเนี่ย ไปดูก่อนเนี่ยเขาบุกแล้ว โดนยกหลายตัวอย่างนี้น่าจะตายนะเราอ่ะ พอ damage มันแรงยิ่งยกเยอะยิ่งแรงนะครับบอกไว้เลยยิ่งยกเยอะก็ยิ่งแรงนะจะตายไหมเนี่ยไม่ตายว่ะ ยกไปดิ3ตัวไปตับตายไหมโอเคตายอยู่ ไปวิ่งกันบ้านก่อนกลัวไม่ได้เลยกลัวบ้านแตกโอ้โหดูบ้านรถ เดี๋ยวไอ้เวนดาบเอ็กคาลิเบอร์เอ้ยเพื่อนเราอีอยู่ ตายอยู่โอเค ชนะบอกว่าเนี่ยชนะหรือแพ้วะเนี่ยชนะดิเอ้ยเกือบแล้วมึงบ้านเกือบแตกไอ้ห่าจิกไส้เสียวเลยกูแม่งเอ้ยถ้าวิ่งมาไม่ทันหรือว่า overload เราไม่อีเนี่ยบ้านแตกนะครับบ้านแตกนะเพราะเราปล่อยให้ดาบเอ็กคาลิเบอร์มาอีบ้านนะครับเกือบพลิกเกมไหมล่ะ เกือบพลิกเกมแล้วนะครับโอเคสำหรับการรีวิวเมจิกวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะไม่มันมากเพราะว่าคนมันไม่ได้เข้ามาเยอะมากครับแต่ก็ยังพอเล่นถูกได้ถ่ายไปได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็ก่อนปิดคลิปเหมือนเดิมนะครับก็ประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับประชาสัมพันธ์ให้น้องนะครับน้องฝากมานะครับก็เป็นน้องวินัย V13 อีกแล้วนะครับน้องวินัยนะครับนี่นั่งบัลลังก์อยู่นะครับนี่นะครับน้องวินัยนะครับก็สามารถติดต่อซื้อขาย M หรือว่าซื้อขายเซตต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อน้องวินัย 1ST ได้เลยนะครับผู้เล่นคนไหนที่สนใจจะแบบจะซื้อเซตอะไรต่างๆลองทักเข้ามาถามวินัยดูก็ได้นะครับถ้าผมไม่อยู่ก็ทักมาถามวินัยเลยว่าพี่มีเซตไหมพี่ผมกลับมาเล่นใหม่อย่างเงี้ยพี่มีเซตอะไรแนะนำผมไหมพี่มีของอะไรขายไหมพี่ขาย M แล้วเท่าไหร่พี่รับ M ไหมอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาที่น้องวินัยได้นะครับ 1ST ก็ขอฝากน้องไว้ด้วยนะครับก็นี่ก็เป็นร้านน้องวินัยนะครับนี่นะครับก็มี skill บวก9ขายด้วยเนี่ยเห็นไหมมีหมวก Red Dragon มีอะไรต่างๆนะครับก็สามารถมาติดต่อซื้อขายกับวินัยได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบเนี่ยก็ต้องฝากน้องผมไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ